สวัสดีค่ะ วันนี้มาให้ดูนะคะ ข้างหลังนะคะเป็นกระปุกนะคะ เข้าแค่ 5%นะคะทุกคนกำลังทยอยเข้าอีกนะคะ เป็นสินค้าที่สั่งผลิตนะคะ ตัวนี้กระปุกนะคะ ซึ่งทยอยเข้าแล้วในล็อต4ซึ่งเราจะใช้เวลาในการบรรจุ แล้วก็ทุกอย่างคือละเอียดใช้เวลานานนะคะ ทุกคนต้องบอกเลยว่าล็อต4ยอดจองเต็มเรียบร้อยค่ะ ไม่กล้าโพสเลยทุกคนค่ะ inbox แทบแตก เป็นสินค้าที่ขายดีมาก เป็นสินค้าที่ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำนะคะ เป็นสินค้าที่ปังไม่เคยแผ่ว เป็นตัวปังจริง ๆ ทุกคนค่ะบอกเลยว่าแก้แสบแพ้แดงคันนะคะ คนที่เป็นสิวผดผื่นแพ้แสบแดงคันหน้าแห้งกร้าน แช่เย็นฉ่ำๆเลยค่ะ ตัวนี้ทาคือโบกเช้าเย็นน่ะ ผิวคือดีมากทุกคนค่ะ ผิวแพ้ง่ายคนท้องสามารถใช้ได้ผ่านการตรวจแล้วค่ะ ไร้สารอันตรายทุกชนิดค่ะ ทุกคนใช้ดีมากตัวนี้เป็นเซรั่มกึ่งเจลเย็นนะคะ แก้แสบแพ้แดงคันได้อย่างเห็นผลค่ะ 1 กระปุก 150 บาท 2 กระปุกเพียง 300 บาทส่งฟรีกำไรงามๆกับทุกคนใครที่สนใจนะคะ บอกเลยว่าอย่าช้านะคะ เขาโกยเงินแสนเงินล้านกันเยอะมากๆเลยค่ะ ตัวนี้ตัวปังใน TikTok ตัวปังที่สุดในตอนนี้ค่ะตัวนี้นะคะ 150 บาท 2 กระปุก 300 บาทส่งฟรีจ้า